หัวใจสำคัญของการทำธุรกิจ คุณต้องคิดเรื่องเงินให้น้อยๆ คุณต้องคิดถึงประโยชน์ที่คุณจะให้กับลูกค้าให้มากๆ ถามว่าทำไม เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเกิดคุณคิดแต่เรื่องเงิน คุณคิดว่าคุณจะเอากำไรเท่าไหร่ คุณคิดว่าคุณจะหาผลประโยชน์จากลูกค้าเท่าไหร่ คุณคิดว่าคุณจะได้อะไรจากลูกค้าจากทีมงานจากพนักงาน สุดท้ายแล้วธุรกิจคุณจะไม่ยั่งยืน คุณต้องคิดว่าประโยชน์อะไรที่คุณจะให้กับลูกค้า ลูกค้าสั่งของแค่นี้คุณมีของแถม หรือแม้กระทั่งประโยชน์ที่คุณให้กับทีมงานของคุณ คุณอย่าไปมองว่าเขาเป็นแค่พนักงาน คุณต้องมองว่าคุณต้องเลี้ยงดูเขาให้ดี ให้เขามีชีวิตที่ดี ให้เขามีรายได้ที่ดี เพราะสุดท้ายทำไม ถ้าเกิดว่าคุณดูแลเขาดีมากแค่ไหน เขาจะดูแลธุรกิจคุณให้ประสบความสำเร็จมากแค่นั้น เพราะว่าเขาจะมองว่ายิ่งบริษัทเติบโต ยิ่งธุรกิจเติบโต เขาก็จะต้องเติบโตไปด้วย เพราะฉะนั้นหลักการทั้งหมดทั้งมวลเลย คุณต้องดูแลลูกค้า คุณต้องดูแลทีมงาน คุณต้องดูแลพนักงานของคุณ คุณให้ไปก่อน ให้ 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 สุดท้ายแล้วเมื่อถึงจุดจุดหนึ่ง คุณจะได้รับกลับมาแบบที่คุณ ไม่เคยคาดเอาไว้เลย